ถามคนนี้แล้วกัน พี่ชาคะ พี่คะ พี่คะ
ครับพี่
เอ่อ แก๊งพี่มีคนชื่อฟอนไหมคะ
ฟอร์ด เอาไม่ไม่รู้เลยครับเพราะว่าผมเพิ่งเข้าได้วันเดียวเองครับ
อ้าวเหรอคะ
ใช่ครับ
เอ่อ คนที่ใส่หน้ากากหมีชื่ออะไรเหรอคะ
คนที่ใส่หน้ากากหมีเหรอไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้เหรอ
ใช่ครับยังไม่เคยคุยกับใครเลยเพราะว่าผมเพิ่งเข้าแก๊งได้แค่วันเดียว
โอเคครับ
โอเคครับขอโทษด้วยครับ
คนนั้นก็ได้ปะ
ใช่ไหม
ครบครบครบ
ใช่ใช่ครับ
เอาดีจะมาร้านเอฟดีเหรอ
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ
ต้องถามคนที่อยู่มานานเหรอ อ
พี่แลนตามบูชาเลยพี่
ื ม พี่คะ พี่คะ
สวัสดีครับ
อุ้ยเคยคุยเรื่องแกงกันแล้ว
จ้าครับ
แต่ว่ามันแปลกจริงๆนะ
มันมีปากเสียงนะครับมีปากเสียง
ก็เลยอยากรู้เออเพราะเพราะแล้วเปิดเพราะเพราะว่าเจอคำว่าอะไร
ผมก็ไม่อันนี้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันครับต้อง
ผมเอาไว้ประเมินไง อ่าโอเคไม่เป็นไรเอ่อ ผู้ถูกกระทำแล้วกันเอาไปล้อหลอกเขาก่อนด้วยเหรอนะเพชร
ก็ไม่ได้ล้อหลอกครับก็ก็คุยปกติครับ
อ่ะงั้นถือตามผมผมเอาตรงนี้อ่ะ
ได้ไงอ่ะน้องชาย
ก็แย่กันไปแย่กันมาหรือเปล่าทางนั้น
เฮ้ย
อ่ะแต่มันเฮดอยากเล่นกี่ไฟ
สักค่าไฟครับพี่ตา
เสียไปได้เล่นกี่ไฟอ่ะห้าเลยไม่ไปแล้วเรื่องราคาล่ะ
ห้าไฟก็ได้ครับพี่ อืมเอ็ม
ดัมเบิลเฮดอยากเล่นเท่าไหร่
เดียวพอครับเอ็ม เอ็ม เดียวครับ
เอ็ม เดียวได้ไหมดัมเบิลเฮด
มี M เดียว
ครึ่งหนึ่งก็ได้ครับพี่ตาสามได้ไหมครับ
ผมมี M เดียวอะครับพี่มันไม่มีแล้วอะ
เพราะถ้าเกิดผมพูดห้าพี่ตาพี่ตาก็จะปัดเหลือตรงกลางถูก
ส่งมันไปหมดแล้ว
<laughs>
ไหมครับ
อ่าเข้าใจแต่จากแต่พี่อยากได้สามเหรอแล้วอ่า
ก็ถ้าผมผมเสนอห้าเขาเสนอหนึ่งพี่ตาก็จะให้ตรงกลางไงใช่ไหมครับหรือเปล่า
เท่าไหร่ครับตรงกลางเท่าไหร่ครับพี่ดา
แทงกันมายังถ้าแทงกันมาแล้วผมก็ให้ประมาณสองสาม
แทง แทงกันมาแล้วครับ
ก็งั้นเสียไม่ได้เดี๋ยวผมช่วยล้านหนึ่งเสียไม่ได้ออกสองล้านแล้วกัน
อ๋อได้ครับได้ครับดีดีดีครับพี่ขอบคุณครับพี่ต้าขอบคุณนะครับ
ได้ไหมอ่าโอเค ไม่ไม่ผมไม่ได้หมายความว่าเราจะแพ้นะหมายถึงผู้ชนะนะผู้ชนะอ่าโอเคโอเคผมหมายถึงเขาเฉยๆแล้วบอกหน่อย
อ่าเข้าใจครับเข้าใจครับเข้าใจครับพี่
ก็ก็คือช่วยทั้งคู่
ทั้งคู่ครับถูกต้องถูกต้องใครเป็นผู้เสียเดี๋ยวผมช่วยล้านหนึ่งที่เหลือไปเคลียร์เองแต่เราจะเล่นกันทั้งหมดสามล้านห้าไฟ
โอเคครับ
พี่คะ
โอเคครับ
อ่า
ครับผม
เอ่อ
แล้วแล้วผมบอกเลยนะว่าสถานที่ไลฟ์ของสภาอาจจะแปลกหน่อยไม่ซ้ำไม่ซ้ำเหมือนเดิม
มี แก๊งพี่มีคนชื่อฟอร์ดไหมคะ
ไม่มีนะครับไม่มี
แล้วเราจะพยายามเล่นให้มันได้หลายๆรูปแบบ
เอ่อ คนที่ใส่หน้ากากหมีชื่ออะไรเหรอคะ
แล้วก็ เล่นเลยไหม
เอ่อหลังรีครับหลังรีก็ได้ครับพี่ต้า
ชื่อนโมครับนโม
รีอะไรมันเหตุว่าไงฮะ
ได้ครับหลังรีได้ครับ
หลังรี
ปกติแก๊งพี่มีคนใส่หน้ากากคนเดียวปะคะ
รู้กันว่าผมจะลงเวลาไว้ห้าทุ่มแต่คือหลังประเทศเปิดสามสิบนาที
แล้วแต่ไม่แน่นอนนะ
อ่าได้ครับได้ครับ
ตาม โอเคไม่มีอะไรไม่มีอะไรพิเศษนะ เศษอะไรไม่ต้องนะเล่นกันเพียวๆเลยนะรอบนี้
ไม่มีแล้วครับพี่ไม่มีแล้วครับ ครับครับพี่ตั้ม
ช็อกแป๊บ
เอ้ยไม่ใช่ครับพี่ต้าพูดผิดโอ้โหย
งั้นตรงนี้ตรงนี้
รัก
ช็อก
แยกย้ายได้เลย
น้องชาย
แป๊บ
ครับแต่ว่าไม่ไม่ไม่บัฟไม่อะไรกัน
ลือลือ
ขอเบอร์ก่อนครับ
แล้วนะมันจะมีผลแล้วนะ
ไม่ไม่บัฟครับพี่ไม่บัฟ
เอาว่าไงเอาขอเบอร์ก่อนครับเอา
อ่าหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ครับ
เขาเอาอะไรเพิ่มเติมมา
บีมีเบอร์อะไรครับ
อ่ะพี่ต้าครับสอบถามนิดนึงครับ ระหว่างนี้ AirDrop อะไรก็เล่นได้ปกติใช่ไหมก่อนรี
เล่นได้ปกติครับมันไม่ใช่ story แบบคนอื่นนะมันเป็นนัด fight เล่นอะไรเล่นตามสบายมันเป็น
โอเค
มัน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 มีแบบปากเสียงกันตรง
ตีและแก๊งครับ
ไม่มีคนชื่อฟอร์ด
ก็เป็นเพิ่มเรื่องของการเพิ่มลดเพิ่มลด
เพราะว่าผมเล่น AirDrop ลูกเดียวของไดมอนเฮดด้วย
ไม่มีคนชื่อฟอร์ดในแก๊ง
เลยถามไว้ก่อนเออถ้ามีปากเสียง
ไม่ไม่ไม่งั้น
คนที่ใส่หน้ากากชื่อนโม วันนั้นอันนี่มาถามหาคุณพ่อพี่วิลลี่
โดนโดนโดนปรับเลยไหมครับ
มีคนบอกคุณพ่อพี่วิลลี่ชื่อ นโม หรือว่า
มันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าถ้าผมไม่มีปากเสียงเขาใช้เขา
อย่าบอกนะ คือ ตกลงเรื่องมัน ตกลงนี่มันคือเรื่องอะไรกันหรอ ทำไมคนในแก๊งบอกว่าไม่มีคนชื่อฟอร์ด ส่วนคนที่ใส่หน้ากากหมีชื่อนโม ก็จะตรงตามกับที่ พี่หยินบอกเนาะ
เชลองโปโลท่านอยู่ไหน
แล้ว แล้วฟอร์ดก็
นี่ครับ
ฟอร์ดก็อยู่ใน ทุกครั้งที่ไปหาที่พี่ปอบอกว่าจะไปหาพี่ชายใหญ่ พี่ชายใหญ่ก็คือคุณพ่อพี่วิลลี่ ถ้านี่คิดไม่ผิดแล้วก็ งั้นนะโม
ซ้อมจะซ้อมกับเทียชั่วโมงเดียวพอ
ก็คือคุณพ่อพี่วิลลี่
ซ้อมซ้อมพี่ซ้อมซ้อมซ้อม
แต่นะโม
ซ้อมซ้อม
ก็คือฟอร์ด แปลว่าจริงๆแล้วฟอร์ดคือคุณพ่อพี่วิลลี่เหรอ นี่มันเรื่องอะไรกันอ่ะ
ไม่ไม่บัฟเขานะให้เขาเล้าแล้วมึงอัดเป็น
หรือว่า
overlay
หรือว่าเราแค่คิดไปเองเหรอ แล้วเขาจะทำไปเพื่ออะไรหรอ
อัปเปอร์ต้องมาออกเองป่ะหรือเอาออกลอยได้ป่ะ ออกไม่มัน
แล้วเขาจะทำไปเพื่ออะไรหรอ
ชัวร์ๆนะผมจะได้เอา
เรื่องนี้ถ้าเรา ถ้าเขาตั้งใจจะปิดบังแล้วก็ถึงเราจะไปหามเขาก็ไม่บอกหรอก งั้นเราก็ งั้นเราก็ ต้องทำเป็นนิ่งไว้ก่อนอ่ะ แต่ทำไมล่ะ แล้วทำไมฟอร์ดต้องทำอย่างนั้นด้วยล่ะ หรือนี่แค่คิดมากไปเองอ่ะ อยู่นิ่งๆแล้วอันนี้อาจจะเข้าใจผิดเหรอ พี่ปออยู่ไหนเหรอคะ พี่ปออยู่ไหนเหรอ
อยู่อยู่ตรงสภาครับท่านอันนี้
แน่แน่แน่ปะปะปะขึ้นขึ้นรถกัน
มีไม่เป็นไรครับ
ถ้ามีไฟซ้อมเลยอะ
เราจะไปทำอะไรกันเหรอ
ไฟซ้อมมันเพิ่มเลยอะ
พี่โปคะ
ครับผม
คนที่ชื่อนโมนี่เขาเป็นคนยังไงเหรอคะ
ใครนะครับ
พี่โปรู้จักคนที่ชื่อนโมไหมคะ
นโมเหรอครับ
ใช่ครับ
ก็เป็นคนดีนะครับ
โอ้ โอ้ย เนื้อวะ
อืม
แล้วเขาเป็นคนยังไงอะคะ พี่โปรู้จักเขามานานหรือยังเหรอ
ก็
ไม่
คะ
ไม่ไม่พี่ได้ยินเสียงอันนี้เบาจัง
รู้จักครับรู้จัก
แล้วพี่โปรู้จักเขานานแล้วหรือยังเหรอคะ
นานนานแล้วครับนานละ
แล้วคนที่ชื่อนโม กับคนที่ชื่อแจ็คกี้นี่เขาเป็นอะไรกันเหรอคะ
น่าจะไม่รู้จักกันนะสองคนนี้
ว่าแต่นโมคือใครอะ
ทำไมอ่ะ อันนี้ถามทำไมเหรอ
ไม่มีอะไรค่ะ
เอ้ยสรุปวันนี้ซ้อมกับคอนนะคอนในเฟิร์สก็เดี๋ยว
ไม่
เดี๋ยวคนในแก๊งเราต้องมาให้หมดนะเร็วๆนี้อาจจะได้เล่น story นะอยากให้ทุกคนแบบว่า active ตัวเองหน่อยพยายามอย่าอย่าหาอย่าอะไร
ว้าย
แล้วเดี๋ยวจะหานักรบมาเข้าแก๊งอีกคนนึงเดี๋ยวคิดก่อนว่าเอาใครดี active กันหน่อย active กันหน่อย
แล้วถ้านโมกับแจ็คกี้ไม่ได้เป็นอะไรกัน ทำไมคนที่ชื่อนโม หรือฟอร์ดเหรอ อยู่ในทุกเหตุการณ์ ทุกครั้งที่พี่
ตอนนี้สล็อตเราเต็มยี่สิบห้าอย่างว่าไม่ถึงนะ
พี่โปบอกว่าไปหาพี่ชายใหญ่เหรอ หนูงงอ่ะ
น่าน่าจะครบไม่ใช่เหรอพี่พี่ชายรอง
หนูงงอ่ะ นี่มันเรื่องอะไรกันเหรอ
ครบปะวิน
ครบครบครับเพราะค่านับนับถ่ายนับช่วงที่เราเปลี่ยนคนด้วยครบ
ไม่แต่ครบห้ามเลิกนะ
แต่อันนี้รู้สึกว่าสัญชาตญาณอันนี้ไม่เคย
สวยดีๆไอไอ
เอาเอา
ผิดอ่ะ
เบียร์
โอเคไหมโอเคโอเคโอเคบอยโอเค ก็เห็นก็เห็น
เพราะว่าพี่เจ้านัดเขาก็เพิ่งกลับมาแต่เขาบอกเขาว่าวันนี้เขามาซ้อมได้อะ
โอเคแต่ว่าแก๊งเราต้องยังต้องซ้อมครับแก๊งเรายังต้องซ้อมจะ รีบไม่ได้ครับเพราะว่าแก๊งเราบางคนยังเล่นไม่ไม่ดีพอดังนั้นสู้เขาไม่ได้หรอกเราเราต้อง active ตัวเอง เดี๋ยวเราจะซ้อมกันจนถึงวันที่เดือนนี้เดือนเดือนนี้มีกี่วันนะสามสิบหรือสามเอ็ด
สามเอ็ดสามเอ็ดสามเอ็ดมีนามีสามเอ็ด
สามเอ็ดใช่ปะ เดี๋ยวเราจะซ้อมกันถึงสามเอ็ดแล้วก็วันที่หนึ่งเล่น
วันที่หนึ่งก็เริ่มเล่นสงกรานต์ได้เลย
เลย
วันวันที่หนึ่งเล่นอะไรนะพี่ชายเราเมื่อกี้เสียงท่านสะดุดวันที่
จนถึงวันที่สิบห้า
จะเริ่มเล่นวันที่หนึ่งเลยวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามจะตีตีให้หมดเลยแก๊งที่มีปัญหากับเราไล่ตีให้หมดแต่ว่าก่อนที่จะถึงวันนั้น
หนึ่งอะไรนะ
ต้องต้องต้องเอาสล็อตให้นิ่งก่อน
ไม่ไม่แต่ว่าแต่เราไปมีปัญหาเขาหรือเขามีปัญหาเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
ไม่ผมอยากรู้ว่าตอนนี้เริ่มมีหรือยังเริ่มมีกับใครหรือยัง
มีนี่แน่มีแน่ๆแล้วลี่หนึ่งคือกระสารเลว
แค่อันเดียวเองเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวหาให้อีกสองสามเรื่องเอาไหม
อืม ซวยใจเย็นก่อนบอยเอ้ยเบียร์
โอเค แต่แต่ยังแต่ผมไม่มีของอะไรนะแต่หาเรื่องให้ได้อยู่
บอยขอ บอกอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เหมืองมาก็เดี๋ยวไปช่วยกันฟาร์มเหมืองไงขายไปขายเกตไงมันก็ได้เงินแล้ว
ซวยซวยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้อยู่ใช่ไหม เดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวซวยซวยน้องเดี๋ยวอันนี้บอกพี่ว่าหลังบ้านอ่ะคือ
ครับ
มันมันมันหลังบ้านมันมันคุมศพกันไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้กันนั่นแหละเพราะว่าคุยกันน้อยบวกกับที่ว่ามันมันชอบมีคนอื่นอ่ะมันมันชอบมีคนอื่นให้ให้ย้ายบ้านดังดังนั้นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวซวยต้องต้องคุมหลังบ้านนะ
ครับ
ก็คืออย่างเช่นว่าจะไม่มีใครสั่งย้ายบ้านทั้งนั้นนอกจากซวยต้องพูดคนเดียวซวยอันนี้พี่ตือกับเลนสี่คนเนี่ยต้องต้องเป็นคนพูดนะว่าจะย้ายบ้านหรือไม่ย้ายถ้าสี่คนเนี่ยไม่ตัดเพื่อนจะไม่รู้เลยนะโอเคไหม
เอาเป็นว่าหนูไม่รู้หนูปวดหัว
แล้วถ้าผมตาย
รู้เรื่องไหมซวย
แต่หนูก็
ผมก็ดูอะไรไม่รู้เรื่องอะผมชอบตายไว้แล้วผมก็โดนเอาไปไว้ไหนไม่รู้ว่าผมก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นน่ะเกิดอะไรขึ้นไว้ผมเลยไม่ได้สั่งเลยเมื่อวาน
ขอ ดูต่อไปดีกว่าแต่หนูหนูสงสัยและหนูรู้สึกว่า
เอางี้เอางี้ซวยถ้าสมมติว่าเองตายอ่ะเองเองพูดให้เพื่อนรู้กันหน่อยได้ไหมอย่างเช่นแบบว่าเองก็พูดให้อันนี้ว่าแบบเอ้ยอันนี้ต้องต้องสั่งเพื่อนไปทางนั้นทางนี้นะอะไรเงี้ยเก็ตไหม
สัญชาตญาณของอันนี้ไม่เคยผิดเลยนะ มันแปลกไปหมดอ่ะ
ใช่ผมผม get อยู่แต่เมื่อวานอะผมไม่เห็นอะไรเลยเว้ยแม่งผมตายโคตรไกลแบบเหมือนเอาเขาเอาผมไปไว้ไกลผมก็มองอะไรไม่รู้เรื่องเลย
อย่างอย่างวันเนี้ยเดี๋ยวซวยก็คุยกับอันนี้พี่ตือแล้วก็เลนเลยคุยเลยว่าเนี่ยถ้าสมมติว่าซวยตายอ่ะภาพภาพภาพบ้านเรามันตอนเนี้ยมันต้องย้ายอะไรเงี้ยต้องต้องมีคนพูดนะ เพราะว่าที่ผ่านมาเหมือนซวยพูดบ้างไม่พูดบ้างแล้วทีนี้เหมือนกองหน้าบางคนมันก็พูดบ้างอย่างเช่นคนนั้นคนนี้อ่ะวิลลี่พอสอะไรเงี้ยมันก็พูดให้ย้ายบ้านแต่ว่าพอพูดกันเสร็จปุ๊บเหมือนหลังบ้านเรามันคุยกันไม่รู้เรื่องอะ
ใช่มันนัวเรื่องอะไรพี่
ใช่ก็เลยต่อไปเนี้ยจะไม่ให้ใครสั่งละนอกจากเซตหลังบ้านต้องเป็นคนสั่ง พี่พี่เดี๋ยวพี่สั่งเข้า แล้วเข้าเสร็จปุ๊บอะเราจะกักศพ ตามหน้างานเลยก็คือพี่จะรอฟังเสียงแค่ซวยคนเดียวโอเคปะ ซวย
โอเคครับ
ต้องนำพูดให้ได้นะต้องต้องบอกอันนี้นะถ้าสมมติอันนี้ถ้าสมมติซวยตายอันนี้ต้องพูดนะ ไม่ถ้านี่ถ้านี่ไม่พูดก็ต้องให้พี่ตือพูด ไม่ก็ไอเลนต้องช่วยกันพูดอะสี่คน ประมาณนี้
คำถามคือ หนูไว้ใจพี่โปได้จริงเหรอ
อันนี้อยากได้นักรบเข้าแก๊งอีกสักสองคน สักคนสองคน ไปเรายังแข็งไม่พอ
ทำไมหนูรู้สึก ทุกคนกำลังปิดบังอะไรหนูอยู่เนาะ
แต่เดี๋ยวดูก่อนว่าซ้อมกับคอนรอบนี้จะดีขึ้นไหม อยากดูภาพหลักภาพรวมก่อน
ไปหาปีศาจพเนจรนะเบ
หนูรู้สึก ไม่รู้สิ
วีซ่าถ้าพี่จะหาหาได้แหละ
ตั้งแต่พี่โปแทงอันนี้แล้วก็
หาแป๊บเดียวมันก็น่าจะได้ละ โพสต์โพสต์หาไม่ก็นั่ง
อันนี้ก็
test ในเมืองอ่ะน่าจะหลุดมาอยู่
ไม่ได้รู้สึกว่า
ปีศาจพเนจร
คน วินแต่เองต้องพัฒนาตัวเองนะเว้ยวันนี้เองต้องเลิกพลาดแล้วนะอะไรที่เตือนไปอะอะไรที่แนะนำไปอะต้องต้องเลิกแล้วนะ
ได้ ข้าข้าจะไม่อยู่ที่เขาโฟกัสหนึ่งข้าข้าเจอไม้ข้าห้ามกระโดดเพราะเขาจะไม้นี่ใส่ข้า ข้าข้าจะเลิกเลิกกระโดด
ไม่ดักต้อง
แล้วก็เวลาวิ่งหนีอะให้มองหลัง ถ้าไม้ลงอ่ะก็วิ่งหนีปกติแต่ถ้ามีดแทงยาวก็กระโดดจังหวะที่มีดถึงตัว
ได้ได้ครับ
แล้วก็เวลาวิ่งเข้าวงใหญ่อะอย่าวิ่งหันหัวเข้าตรงมองศัตรูไม่ใช่ว่ามอง คือเวลาเองเข้าไฟท์อะเองเหมือนเองจะมองแต่ศพเพื่อนไว้แล้วเองไม่มองศัตรูเลยถ้าถ้าเองเอาชีวิตไม่รอดแล้วเองจะเอาเพื่อนได้ไงอะเองต้องมองศัตรูก่อนถ้าเองไม่ตายเองค่อยวิ่งไปเอาเพื่อนโอเคปะ
ได้ได้ได้ครับพี่
เจอผมแม็กจัดจะมาเป็นอะไรวะเนี่ย
เอาเลยแหละ
เจอระเบิด
เออหนูจะขออนุญาตคุยกับ หัวแก๊งสีดำอะ
ใช่พี่วิลลี่ไหม
เออพอดี พอดีแบบจะคุยเรื่องขึ้นแก๊งอะพอดีหนูจะขออนุญาตใช้สีดำอะค่ะ
คุย คุยคุยกับไอ้นี่เลยครับที่เป็นเน็ตเลยครับผมไม่ได้เป็นแม่สี
เขามีมีมีเบอร์ติดติดต่อเขาไหมคะพอดี
หกตัวครับ
เจ้านัทอยู่ไหนวะเจ้านัทเจ้านัทมาคุยหน่อยดิน้อง เจ้านัทอยู่ปะ ฮัลโหล เจ้านัทไม่อยู่เหรอ พี่ตืออะพี่ตืออยู่ไหมพี่ตือ
เก้าสิบบาทพี่พาผมไปเดือนได้ไหม
พี่ตือ
ใช่
อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูของว่าเหลืออะไรในตู้บ้างหรือทำบอล
ไปไหนกันหมดวะเหม่อเหม่อหลายคนจัง
แปลกมาก รู้สึกไม่ปลอดภัย
หลังรีเข้ามาเหมืองน่าจะออโต้อยู่มั้งซวย
สัญชาตญาณบอกเอาไว้ว่า
เข้ามาแล้ว
รู้สึกไม่ปลอดภัยยังไงไม่รู้
แต่ไม่มีมีหินในตู้อยู่เดี๋ยวเราไม่ได้
รู้สึกเหมือน หลายๆคนพยายามปิดบังอะไรอยู่
พันกว่าโพเท่าเท่าที่ผมไปขุดมาโผล่มาได้เพชรได้เจ็ดอย่างน้อยน่าจะได้ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเมตรไม่เกินนี้ ประมาณพันสี่พันหกร้อยก้อนนะนะ
ของเล่นมันมีอยู่ในตู้เลยนะ
รู้สึกมีบางอย่าง
เขาบอกห้ามเมาแล้วขับเลย
พี่วอดพี่วอดเพี้ยนน้องมันเลื่อนไปเอง
อ๋อออนเทียช่วงนี้ช่วงนี้เราน้อยเลย
จริงๆนะมันเพี้ยนนะ พี่วอดพี่เป็นอะไรไม่รู้
สงสัยต้องถอยอันใหม่
ซื้อเพิ่งซื้อมาใหม่เนี่ยเพี้ยนอะไรก็ไม่รู้
ท่านท่านท่านซื้อยี่ห้ออะไรมาพี่ชะลอง
เอเปกอะเอเปกอะไรนะ
โอ้
ชื่อว่า
ฮัลโหลไฮเปอร์
พี่
เอไบโออ่ะเราไปเล่นกับแก๊งอื่นได้ปะ ดันอะลง
เดี๋ยวหน่อย
dungeon อะเราไปเล่นกับแก๊งอื่น
ปกติมันได้นะ
มันมีคนหาขัดหกอ่ะ
แต่ป๊าป๊าก็รู้นี่
ที่จะไป
มันน่าจะไปได้มันแต้มมีแกงแล้วอ่ะ
นะ อันนี้หรอ
ได้ใช่ไหม ไอ้ต่อใช้เพนของเราปกติใช่ไหม
ไม่
ใช่ใช่
ยอมให้ใครมาหลอกกันง่ายๆหรอก
เปิดไปไหมไฮเปอร์
ได้อะไรมั่งเหรอพี่
มันได้พวกเกาะเพนเอดีนี่แหละ
ไปเลย
ที่ไอ้ที่ส่งลงเนี่ย
ไปเลยไปเลย
ที่บอกกันอ่ะเออ เจอกันนู่นอ่ะไอ้
พี่กำลังปิดบังอะไรหนูอยู่หรอ
แลนนู่นอ่ะบนเขาอ่ะ น่าจะมีไอ้นี่มั้ง
เราแป๊บแป๊บนึงนะพาไปตีวอลก่อน
เตรียมเพนเตรียมเพนเตรียมอะไรมาด้วยนะ
ของใช่ไหม
ไปนะ
ถึงจะได้ตัวตัวแค่นี้ก็เถอะ
อะพูดอะไรวะ
เอามันได้ของใช่ไหม
แต่ถ้าอันนี้ต้องสู้ก็
ใช่ใช่ ก็แพทเก่าที่มึงบอกมันได้อะไรเหรอมึงได้มึงเคยลงก็หรอ
มันมันได้พวก
อันนี้ก็ไม่ยอมหรอก
ทองครบอะ
เหรอ
เออแต่ที่นู่นทองครบมันมีราคานะ
อันนี้ไม่รู้ว่าเขาต้องการจะทำอะไรหรอก
ไม่เท่าที่ดูมันได้ของอันนี้ไงของพวกเล่น story อะเขาบอก
อ๋อ
มีคนโพสต์ไง เห็นอยู่ ก็เลยว่าจะไปไปดูว่ามันเล่นกับแก๊งอื่นได้ไหม เหี้ยคนเต็มเลยสัส
ไอ ไออันนี้มาอย่างวะ ไอเจ้านัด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  เจ้านัดเหม่ออีกละ
มีตี้หนึ่งอะเต็มแล้วอะไอ้เหี้ยกูว่าไปเดินหาของเข้าตี้ดีกว่าแอปเปิล
ไอวินอยู่ไหนวินวินรีบรีบขึ้นรถหน่อยน้องวินขึ้นรถยัง
พี่ไปก่อนก็ได้ผมเดินผ่านก่อน
ไปไหนนี่ไปไหน ตีวอลเหรอขาดอะไรอ่ะ บอกมันบอกมันก็โพสต์รับเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายให้ก็ได้มัน
แต่หนูคิดไปคิดมาหนูก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะว่าเขาว่าถ้ามันเป็นอย่างที่หนูคิดจริงๆเขาจะทำไปเพื่ออะไรนะ หนูยังหาเหตุผลไม่ได้อ่ะ
ถามเนี่ยถามนายกแล้วเขาบอกของที่ฉันเล่น story เลย ที่ได้จากเมือง
ตกใจนึกว่าบีบี นึกว่าบีบีสะพายกระเป๋า